สวัสดีครับ Cosplay Content วันนี้ครับ เรามาที่ เซ็นทรัลศรีราชานะครับผมจังหวัดชลบุรีเพื่อมางานประกวดคอสเพลย์นะครับผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่องานนั้นชื่ออะไรงั้น ก็ ช่างมันแล้วกันนะครับ อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับผม
อันนี้มาตั้งแต่11 โมงค่ะ
อ๋อมาตั้งแต่10 โมงแล้วบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่แถวนี้เลยค่ะบาง
อ๋อ แล้วนี้ก็คือมากับเพื่อน
ใช่ค่ะเป็นรุ่นพี่
อ๋อโอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับ ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ อันนี้ได้มาลงประกวดกับเขาไหมครับ
อันนี้ได้แค่ลงประกวดแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม แล้วบ้านอยู่แถวไหนครับผม
บ้านอยู่แถวชลบุรีค่ะ ตรงถนนพิพิธอะค่ะ
อ๋อผมไม่รู้จักอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมมาจากกรุงเทพนะครับ
โอ้มาซะไกลเชียว
มาไกลครับผมเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับเอาคอนเทนต์
อ๋อคนแค่
นะครับ อ๋อจะว่าไปชื่องานนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
อันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อก็คือรู้แค่วันกับที่จัดงานเฉย
ใช่ค่ะ เพราะว่าโดนอาลากมาค่ะ
ๆอ๋อ
แต่เรา
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทุกคนนะครับผู้เข้าประกวดจะ standby ด้านหลังเวทีนะครับ ฝั่งนี้เนาะ ช่วงบ่าย 3เนี่ยเริ่มกิจกรรมเดี๋ยวพิธีกรเขาจะขึ้นมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมโน่นนี่นั่นก็ว่าไป
งาน
หลังจากนั้นจะเป็นแฟชั่นโชว์นะครับ แฟชั่นโชว์จะเป็นอย่างนี้เราจะเดินเดี่ยวก่อนตามลำดับหมายเลข แบบนี้ อ่ะซาวมาหน่อยดิ เราจะเรียงกันเลย1 2 3 4 7 8 9 10 10 30ก็ว่าไป ซาวมาเลยครับ โค้ชที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ดูนะครับโค้ชที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ผมมีหมายเลขให้แต่ไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วมาหาหมายเลขนี้ไม่เอานะ หนึ่ง ปึ๊บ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  ไป add ไปเลยคนที่สาม ปึ๊บ สี่ แล้วออกนี่ อ้อมแผงหลัง ต้องเดินไหมอาจจะให้ดู เดินให้ดู อ้อมมานี่ อ้อมไปเลยครับอ้อมไปเลยโอ้ยโทษครับอ้อมไปเลยแล้วกลับไป standby ข้างหลังเหมือนเดิม โอเคสมมุติว่าจบคนสุดท้ายแล้ว ต่อไปจะเป็น finale เชิญเหมือนเดิมครับมา ใครก็ได้มาเลยครับ มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันแข่งมาเลยครับ
กำลัง กำลังแย่งกันอยู่นะครับว่าใครจะขึ้น
มาเลยครับตามมาเลย
ว่าใครจะขึ้นก่อน
โอ้ finale จะไม่ได้เดินเดี่ยวแล้วเราจะเดินแบบทีเดียวรวมกันหมดเลย ตามมา มาปึ๊บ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  ปึ๊บ แค่นี้ มีใครสงสัยอะไรไหมฮะ ถูกต้องครับ finale เป็นอย่างนี้ พอจบผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้วกัน จะเป็นกรรมการที่จะออกมา3คน นะฮะ
ขอโทษนะครับอันนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันไหมเอ่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผมวันนี้คอสเป็นอะไรมาครับถือไมค์พูดเลยก็ได้ครับไหว
คอสเป็นคาซึโทระจากโตเกียวเรเวนเจอร์ค่ะ
อ๋อครับผมตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้แข่งมานานมากแล้ว
อ๋อประมาณกี่เดือนได้หรือว่าช่วงโควิดเลย
ก็ เป็นปีได้
อ๋อโอเคครับผมแล้วมาด้วยกันไหมเอ่ยกับคนข้างหลัง
เป็นเพื่อนกัน
อ๋องั้นขอสัมภาษณ์ด้วย
โอเคค่ะ
เลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้น
ชื่อฟ้านะคะ วันนี้คอสเป็นน้องเคอชิงจากเกม Genshin Impact ค่ะ
รู้งานนะครับผม แล้วตื่นเต้นไหมครับผมกับการประกวดแบบนี้
ก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าก็เคยมา3-4รอบแล้วค่ะ
อ๋อก็คือจัด
ใช่
ก็คือเขาจะจัดที่นี่หลายครั้งแล้วเขาจัดที่นี่หลายครั้งแล้ว
อ่า ถ้าที่นี่ครั้งนี้ครั้งประมาณครั้งที่สามค่ะแต่ถ้าที่อื่นน่ะเคยไปมาแล้วค่ะ
อ๋อ
แบบที่แหลมทองอะไรเงี้ยค่ะ
บ้านดีกว่าบ้านอยู่แถวไหน
ก็อยู่แถวนี้เลยค่ะ ในชลบุรีเลยค่ะ
โอ้
ใช่
แสดงว่าส่วนคนคอสเพลย์ส่วนใหญ่ก็มาอยู่ที่ชลบุรีอยู่แล้วเนาะ
น่าจะค่ะ เพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม ติดอย่างเดียวนะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ
โห มาไกลมาก
ไกลมากไกลจริงๆนะครับผม
ปกติคอสไหมคะ
ปกติผมไม่ค่อยคอสเท่าไหร่
สรุปใครสัมภาษณ์ใครคะ
ครับผม โอเคครับผม
โอเคค่ะ
เปลี่ยนรายการค่ะเป็นแก้
ขอให้ขึ้น
ค่ะขอบคุณ
สัมภาษณ์
ครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอให้ ชนะการแข่งขันนะครับผม ครับผม
สำหรับ 8 คนที่ผ่านไปเมื่อ กี้ก็แสดงออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมน้องๆทุกคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็มาอยู่ที่เวทีแห่งนี้ ขอให้ฝึกซ้อมการแสดงให้มากขึ้นค่ะ จะได้ดูสมจริงกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ค่ะจากท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็ ทุกท่านเตรียมการแสดงกันมาก็ ค่อนข้างที่จะ น่าตื่นตากันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใช้เวลาในการเตรียมการแสดงเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็คือค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแต่ก็หลาย ๆ ท่านก็สามารถที่จะโชว์ออกมาได้ ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะมองไปทางอื่นได้เลยอะค่ะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าชื่นชมมาก ๆ เลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่วันนี้ fail อะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องไปเสียใจอะไรนะคะ ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทีมไหนที่คิดว่ายังไม่มั่นใจก็ยังไงก็ซ้อมเยอะๆเนาะถ้าแบบมีเวลาหรือว่าได้มีโอกาสแข่งในครั้งหน้าอีกนะคะ ก็อยากจะให้มั่นใจแล้วก็ใช้ stage ให้คุ้มค่ามากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะและนี่ก็คือคอมเมนต์ค่ะจากท่านคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านนั่นเองค่ะมาถึงท่านคณะกรรมการท่านสุดท้ายค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง8ท่าน
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางเซ็นทรัลพลาซ่าศรีราชานะครับที่
ค่ะ
ได้มีเวทีให้น้องๆคอสเพลย์ของเราได้มีโอกาสขึ้นมาได้โชว์แบบศักยภาพของพวกเราหรือว่าได้โชว์การคอสเพลย์ของเราซึ่งจริงๆอ่ะเราก็อยากจะโชว์ความสามารถน้องๆแต่ละคนอ่ะก็จะมีของอยู่แล้วเราก็อยากจะออกมาโชว์ตรงนี้ต้องขอขอบคุณ เซ็นทรัลที่ให้เวทีนี้แล้วในเมื่อที่เขาให้เวทีพวกเรามาแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ เต็มที่ ใช้เวทีแบบเต็มเปี่ยมขึ้นมาแล้วแบบเป็นตัวละครที่เรารักให้ถึงที่สุด ไม่ต้องเหมือนตัวเองแต่เราให้เป็นตัวละครตัวนั้น ให้คนอื่นได้เห็น ให้ยังไงเขาก็เชื่อว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆครับทิ้งตัวเองไปครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เรารักอย่างมั่นใจครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะคะและนี่ก็คือข้อเสนอแนะดีๆจากท่านคณะกรรมการนั่นเองค่ะ
ขอโทษนะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้ ที่ขึ้นไปบนเวทีนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับปกติใช่
สนุกดีนะครับผมแล้วรู้สึกมีอาการตื่นเต้นไหมครับผม
ไม่ไม่
เพราะว่าอะไรครับ
อ่า ทำบ่อยแล้ว <laughs> ขึ้นอย่างนี้เยอะแล้วใช่
อ๋อ อ๋อก็คือขึ้นมาบ่อยแล้วประมาณกี่ครั้งได้นับจำนวนครั้งได้ไหมเอ่ย
บ่อยแล้วใช่ น่าจะ 50ขึ้น50ขึ้น50 บวกใช่
อ๋อ โอ้50บวกเลยเหรอ
ใช่
ขออนุญาตถามนะคอสมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเก้าย่าง10
โอ้ยนานนานมากนะครับผมโอเคครับผมว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
ย่าง10 ปีใช่ ใช่ ชื่อไนท์ครับ
ฮะ
ไนท์ ไนท์
คุณไนท์นะครับผมโอเคครับผมขอจบสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้ขึ้นเป็นคู่ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าด่วนมากเพราะจริงๆแล้วการแสดงเราไม่ได้เตรียมมาเลยฮะแต่ว่าเขาบอกให้ขึ้นให้ขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้ไป
อ๋อ ก็คู่เลยขึ้นคู่เลย
ก็ คู่เลยฮะที่แรกการแสดงก็จะเป็นคู่แหละแต่ว่าล้มเลิกไปก่อนการแสดงที่เตรียมไว้ก็เลยแค่เดินแฟชั่นแต่เป็นคู่เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าด่วนมากค่ะ แต่ก็
รู้สึกว่าท่าที่สี่ไม่โอเค
รู้สึกว่ามีผิดพลาดเล็กน้อยบ้างค่ะ แล้วก็โดยรวมก็โอเค
ก็
ไม่มีล้มไม่มีอะไร
เวลามันน้อยด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับแล้วมาถึงวันนี้
ค่ะ
เมื่อกี้โชว์เต้น สุดยอดจริงนะครับ
ลืมท่าค่ะ
ลืมท่าด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่คุณเต้นออกนะครับกลัวติดลิขสิทธิ์มากนะครับผมรู้สึกยังไงบ้าง
ดำน้ำ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้แบบแสดงมานานมากแล้วค่ะ
ประมาณ
ปีสองปีได้แล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้เคยขึ้นเวทีไหมเอ่ย
เคยขึ้นหลายครั้งค่ะแต่ว่ามันห่างไปนาน
อ๋อมันห่างไปนานก็เลยแบบ
ใช่
ลืมจำ step ตัวเองไม่ค่อยได้
ใช่เพิ่งซ้อมได้2 วันด้วย
อ๋อเพิ่งพอได้2 วัน
ซ้อมเพลงนี้2 วัน
ฮะ
ซ้อมเต้น2 วัน
อ๋อซ้อมเต้น2 วันโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาเป็นกรรมการ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นกรรมการในครั้งนี้ อ่า
แล้วกดดัน แล้วกดดันตัวเองไหมที่ต้องให้คะแนนคนอื่น
ไม่ครับ เพราะว่าผมเป็นกรรมการมา โอ้ย หลายสิบเวทีแล้ว เราก็คือเราก็รู้เกณฑ์หรือว่าเรามีมาตรฐานที่จะให้คะแนนของเราอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้ว ก่อนก่อนที่มาเป็นกรรมการเนี่ยพี่กินข้าวยังครับ
<chuckles> กินข้าวยังเหรอ กินแต่เช้าแล้ว
อ๋อกินแต่เช้าแล้วข้าวกลางวันกินยังครับข้าวกลางวัน
ยังครับ
อ๋อยังยัง
แต่ว่ามีขนมทีมงานมีขนมให้อยู่
อ๋อโอเคครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับ รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องมาให้คะแนนคนอื่น
รู้สึกว่าเป็น MC ก็ดีอยู่แล้วสินะฉันเนี่ย
อ๋อก็คือส่วนใหญ่เป็นพิธีกรเหรอ
ส่วนใหญ่เป็น MC เป็นพิธีกร
อ๋อ
เป็น guest หรือว่าไปเป็นแบบยืนเฉยๆไม่ต้องใช้สมองมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเป็นกรรมการมันก็คือจะต้องแบบว่ามีสมาธิซึ่งก็แบบต้องใช้สตินิดนึงก็คือแบบบรรยากาศมันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อครับผมแล้วแบบ มานั่งแบบเนี้ยมานั่งให้คะแนนคนอื่นแบบเนี้ยถามว่าพี่กินข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าทานแล้วมื้อหนึ่งมื้อเช้า
แล้วก็
มีขนมมาเติม
คิดว่าจะกินไหม
คิดว่าเดี๋ยวกิน
อ๋อครับผม
เพราะว่าเป็นราชาของเหลือจะต้องกิน
อ๋อราชาของเหลือ
ใช่ต้องกินทุกอย่าง
อ๋อโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายได้บ๊ายบายได้เอครับผม กดดันตัวเองไหมที่ต้องให้คะแนนคนอื่น
ก็ไม่กดดันเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็เป็นกรรมการมาหลายงานแล้ว แต่ว่า มันก็จะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราไม่รู้จะให้คะแนนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการแสดงของแต่ละคน มันแบบบางคนก็แบบทำได้ดีมาก บางคนแบบ ไม่ค่อยมีทักษะอะไรเลย
เราก็ต้องมีมาตรฐานของตัวเอง
คือมาตรฐานนะมีแต่ว่า เราก็ต้องดูตามไอ้ใบคะแนนของแต่ละงานด้วยว่าเขาให้คะแนนอันไหนแบบเน้นความสำคัญอันไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
อืม
แล้วที่พี่เนี่ยมาให้คะแนนคนอื่นแบบเนี้ย อยากจะถามว่าพี่กินข้าวหรือยัง
<laughs> ทานมาตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้ทานเลย
แล้วขนมที่อยู่ตรงเนี้ย คิดว่าจะกินไหม
เอาไว้กินหลังงานเพราะว่าตอนนี้มันกินลำบาก
อ๋อ เมื่อกี้ได้เห็นการแสดงของ8คนแรกไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็
เอาจากที่ต่างจากคอมเมนต์เมื่อกี้
แต่คนแรกเนาะก็มีคนที่แบบโดดเด่นกว่าเพื่อน แต่เราก็ เห็นเขามาหลายงานแล้วเหมือนเป็นคนโชกโชนหน่อยอะไรเงี้ย กับบางคนที่แบบยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรือแบบยังอายๆอยู่ก็รู้ว่าเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่คือทุกคนคือนับถือใจ ทุกคนที่แบบ กล้าที่จะมาขึ้นเวทีแม้ว่าฉันจะขี้อายหรือว่าแบบฉันทำอะไรไม่เป็นแต่ฉันอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีดีดีมากๆที่รู้จักแบบว่าเอาชนะใจตัวเองขึ้นมาณจุดนี้ได้ เดี๋ยวต่อไปเด็กเด็กๆพวกนั้นเดี๋ยวเขาก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราก็รอดูอยู่ว่าแบบเอ้ยงานต่อไปเขาจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับขอจบสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ